การจัดการขยะและผ้าเปื้อนสำหรับผู้ป่วย COVID-19 เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้ดังนี้ วิธีการเก็บขยะและผ้าเปื้อน มัดถุงขยะด้านในแล้วรัดด้วยเชือก เช็ดถุงขยะด้วยผ้าชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ทิ้งผ้าและถุงมือคู่นอกในขยะติดเชื้อ เก็บถุงขยะด้านนอก แล้วรัดด้วยเชือก เช็ดถุงขยะด้วยผ้าชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ นำขยะไปทิ้งที่จุดรวมขยะซึ่งมีสองจุด นำผ้าไปไว้ที่ถังพักผ้าติดเชื้อของ โอ พี ดี และ ไอ พี ดี ด้วยความปรารถนาดีจากงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อโรงพยาบาลผาขาว